พิชิตชัยท่านเรเป็นแดงครับท่านเรเป็นแดงท่านเรเป็นแดงครับท่านเรเป็นแดง เอาเล่นเลยครับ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 
ต่อ
ยัง หัวต่อหัวต่อเขาแล้วนะครับหัวต่อหัวต่อเขานะ ยังอ่ะ
ใช่ไหมครับคุณใช่ไหมใช่ไหม
ท่านเรเป็นแดงครับท่านเรเป็นแดง หยกดำเป็นดำนะครับ
เกียร์ไฟแดง
ดำได้ไหมเดียวดำได้ไหมเดียว ดำได้ไหมเดียวดำได้ไหมเดียว
หัวต่อหัวนะครับตอนแรกหัวต่อหัวแล้วนะครับ
นั่นต่อแล้ว ต่อปุ๊บต่อรูปมันถอย ต่อแล้ว กรรมการเป่าแล้วกรรมการเป่าแล้วตะกี้ แดงวิ่ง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 
ประตูอยู่เปิดนะครับประตูเดี๋ยว
แดงวิ่ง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  ดำได้ไม่เดียวดำได้ไม่เดียว อ้าวดำชนะเลยครับดำชนะเลยดำชนะเลยดำชนะเลย
จะวัวได้เลยครับจะวัวได้เลย